อ๋อ นิสัยคน high class มันเป็นแบบนี้เหรอ แค่ทำตามพวกนี้ก็เปลี่ยนเป็น high class ได้แล้วเหรอ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะสำหรับใครที่มาใหม่แชทนะคะ ช่องของแชทจะเป็นช่องที่เกี่ยวกับการพัฒนาตัวเองในทุกๆด้านค่ะ ภายในภายนอกบุคลิกรวมไปถึงเรื่อง spiritual ด้วย ใครที่อยากเปลี่ยนแปลงตัวเอง อยากเป็นคนคนใหม่กด subscribe ไปได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ เราจะมาดูนิสัยที่คน high class เขาทำกัน แค่คุณเอานิสัยพวกนี้ไปปรับใช้ รับรองว่าคุณจะเปลี่ยนคลาสแบบไม่ทันตั้งตัวเลยค่ะ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าจากการที่แชทได้คลุกคลีใช้ชีวิตอยู่กับคนที่เป็นแบบไฮโซ high class ผู้ดีต่างๆนะคะแชทก็พบว่าพวกเขามีนิสัยที่มันคล้ายๆกัน มีแนวคิดมี mindset ที่มันแบบใกล้กันมากนะคะ ซึ่งอันเนี้ยแชทจะบอกว่าเงินไม่ใช่สิ่งที่แชทตัดสินในความเป็น high class นะ การมีเงินไม่ได้ทำให้คุณเป็น high class ได้ แต่มันรวมถึงแบบชาติตระกูล การศึกษา การอบรม การเลี้ยงดูอื่นๆ ที่มันหลอมรวมให้แบบคนคนหนึ่งมันกลายเป็น high class ขึ้นมา เพราะฉะนั้นนิสัยเหล่านี้มันสามารถปรับให้เราอะกลายมาเป็นอีกคนหนึ่งได้จริงๆ เพราะว่าพอแชทได้แบบทำงานใช้ชีวิตกับคนเหล่านี้เยอะๆอะค่ะ แชทเอาบางนิสัยมาปรับ พอเราเอามาปรับแล้วเราก็พบว่าเฮ้ย ฉันเปลี่ยนจากแบบความคิดชนชั้นกลางไปเป็นความคิดคนอีกระดับหนึ่งเป็นแบบคนอีกเลเวลหนึ่งอะค่ะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้เรามาสรุปให้ฟังว่าแนวคิดของเขาอะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวมาฟังกัน ซึ่งแน่นอนค่ะว่าการที่เราจะทำอะไรแบบช้าๆ slow life แบบชิลๆได้ การตรงเวลาคือเรื่องสำคัญมากๆค่ะ เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรา late เราจะลนแล้วเราจะแบบว้าย แต่ถ้าเราแบบเตรียมตัวไปล่วงหน้าค่อยๆไป ความลนมันจะไม่เกิดขึ้นถ้าเราตรงเวลา เพราะฉะนั้นเผื่อเวลาในการทำอะไร สมมุตินะ ออกจากบ้านไปทำงานวันนี้ต้องไปทำงานที่พารากอน รู้อยู่แล้วว่าปกติ1ชั่วโมง แต่เผื่อรถติดไปก่อนก็ชั่วโมงครึ่ง เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณไป1ชั่วโมงแบบคุณออกจากบ้านแบบ1ชั่วโมงเป๊ะมันจะเกิดเรื่องเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นมาทันที แล้วมันจะทำให้เราลนโดยอัตโนมัตินะคะ เพราะฉะนั้นเผื่อเวลาด้วย ตรงเวลาบวกเผื่อเวลา พอพูดถึงเรื่องเวลา นิสัยที่ 3 ค่ะ คือเรื่องของ time management คือการจัดการเวลา คนพวกนี้เขาจะรู้ว่าเวลาเขามีจำกัด ทุกคนมีเวลาจำกัด 24 ชั่วโมงเท่ากัน เงินซื้อเวลาไม่ได้ ไม่ว่าเขาจะมีเงินมากขนาดไหน เขาไปซื้อชั่วโมงที่ 25 ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเขาจะให้ความสำคัญกับการจัดการเวลาและการ prioritize อะไรสำคัญทำก่อน อะไรที่ใช้เงินแก้ปัญหาได้ใช้ เขาจะให้ความสำคัญกับเวลามากกว่าเงิน อะไรที่แบบว่าเฮ้ยมันสามารถแบ่งเบาภาระเขาได้ คนพวกนี้จะไม่ลังเลเลยค่ะ ที่ใช้เงินแก้ปัญหา อันไหนใช้เงินได้แก้ปัญหาได้ใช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 ้แก้ให้หมด เพราะเขารู้ว่าเวลาที่เขามีอะค่ะ เขาสามารถเอาไปหาเงินเพิ่มได้แล้วมันคุ้มกว่า สมมตินะ งานบ้านอันนี้เป็นเรื่องที่แบบคลาสสิกมาก เพราะว่าตั้งแต่แชทเอานิสัยนี้มาใช้เนี่ยชีวิตก็ดีขึ้นมาทันตาเห็นเลยค่ะแชทเกลียดการทำงานบ้านที่สุดแชทไม่ทำไม่ทำจ้างแม่บ้านจ้ะฉันไม่ได้เกิดมาเพื่อทำงานบ้านจ้ะจ้างจ้างเท่านั้นจัดยังไงก็ได้จ้างต้องมีแม่บ้านต้องมีคนทำความสะอาดบ่ได้บ่ได้บ่ได้แต่มันทำให้สุขภาพจิตดีแล้วมันทำให้แชทมีเวลาไปทำอย่างอื่นเพิ่มขึ้นอีกเยอะมากๆแล้วพอเรารู้ว่าเราชอบอะไรเราทำอะไรเราไม่อยากทำอะไรอะค่ะมันจะจัดการเวลาเราได้ดีมากเพราะฉะนั้นอีกหนึ่ง skill ที่สำคัญเลยก็คือการปฏิเสธอะไรที่มันไม่สำคัญและมันไม่ใช่ถ้าอันนี้ไม่ชอบไม่ต้องทำอันนี้ไม่อยากทำก็ไม่ต้องทำให้คนอื่นมาทำเราใช้เงินแก้ปัญหาไปเลยค่ะจบๆอันนี้เป็นนิสัยที่แบบ ชีวิตดีมากตั้งแต่เอามาใช้นะคะ ต่อมาค่ะนิสัยที่4ค่ะเขาจะให้ความสำคัญกับคุณภาพมากกว่าปริมาณ quality over quantity คือของแต่ละชิ้นน่ะจะเน้นแบบเอาดีสุดเอาท็อปสุดเอาแพงสุดแบบนี้เลยนะคือไม่ต้องมาบอกว่าได้แบบเฮ้ยถ้าเงินเท่านี้จะไปซื้อได้3อันเขาบอกว่าไม่มีอันเดียวแล้วมันดีที่สุดมันเจ๋งที่สุดมันยอดเยี่ยมที่สุดดีกว่ามี3อันแต่ใช้อะไรไม่ได้เลยปกติเราไม่เคยคิดแบบนี้นึกออกปะเราก็จะแบบอยากได้อยากมีอ่ะสมมติแบบเป็นชะนีเราก็จะอยากได้กระเป๋าเยอะแยะเราก็จะแบบอุ้ยมีอันนี้มีอันนู่นมีอันนี้มีอันนู่นมีอันนู่นแต่คนพวกเนี้ยค่ะเขาจะไม่ซื้อกระเป๋าเรี่ยราดนะเขาจะแบบตุ้ม แบรนด์เนมที่แบบรุ่นฮิตรุ่นอะไรแล้วคืออยู่กันไปยาวๆอะค่ะเพราะสำหรับเขาอะปริมาณไม่สำคัญเท่าคุณภาพและในแง่ของการลงทุนในแง่ของแบบการเงินในอีกแง่หนึ่งการที่เราไปซื้อของติงตองเยอะๆอะค่ะแบบกระเป๋าเรี่ยราด 3,000 5,000 3,000 5,000อะกับเราไปซื้อทีเดียวเลย 300,000 พอเราเอาไปขายต่ออะค่ะอี 3,000 5,000อะมันอาจจะขายต่อไม่ได้มันอาจจะแบบหมดมูลค่าไปเลยไม่สามารถทำอะไรได้อีกแล้วยกเว้นบริจาคแต่อี 300,000อะยังไงมูลค่าก็ยังอยู่ถึงจะลดแต่มูลค่ายังอยู่เพราะฉะนั้นต้องมาเวทดูนะคะเรื่องของตัวเงินที่จ่ายไปว่าอันไหนคุ้มกว่ากันแต่ตั้งแต่แชทเนี่ยย้ายมาเป็นคนที่แบบไม่เน้นปริมาณเน้นคุณภาพค่ะเฮ้ยรู้สึกว่ามันดีขึ้นเยอะเลยอ่ะมันทำให้แบบองค์รวมอ่ะมันกลายเป็นเราดูเป็นคนเนียบขึ้นดูเป็นคนที่แบบเลือกอะไรเยอะขึ้นในการจะซื้อของชิ้นนึงเราก็จะคิดเยอะขึ้นแต่เราจะคิดในแง่ที่ว่าให้มันมีคุณภาพและให้มันอยู่ได้นานๆและให้มันใช้ได้หลายๆแบบมันจะคุ้มค่ามากๆเพราะฉะนั้นให้ความสำคัญกับคุณภาพค่ะ Habit ที่ 5 ค่ะคือความแพงความ high class เท่ากับความ clean ค่ะ clean แบบสะอาดแบบสะอาดจริงๆ hygiene อะไม่ใช่ว่าแบบวันนี้แต่งหน้า look clean ไม่ใช่นะคะแต่มันหมายถึงเรื่องความสะอาดแบบของแท้บ้านห้องนอนทุกอย่างจะแบบสะอาดเรียบร้อยไม่รกไม่เละเทะไม่ได้มีขยะวางตรงนี้หนึ่งหย่อมตรงนั้นหนึ่งหย่อมฝุ่นผมอะไรแบบเรียบร้อยและสะอาดบ้านและสิ่งแวดล้อมเขาจะ clean แบบ clean มากไม่ได้มีอะไรแบบรกเละเทะแบบเรารวมไปถึงความสะอาดของร่างกายด้วยนะคะเสื้อผ้าหน้าผมอะคือความสะอาดตรงนั้นอะอันเนี้ยคือมันทำให้แบบเราเปลี่ยนไปอีกหนึ่งเลเวลเลยนะคะเรื่องของความสะอาดเคย feel อารมณ์แบบเคยเห็นคนไม่สระผมแล้วแบบผมมันเอือดๆแล้วออกมาแล้วเราก็จะรู้สึกว่าแบบ เอ๊ะสระผมหน่อยหน่อยอย่างงี้ นึกออกใช่ปะเป็น feel แบบนั้น ซึ่งในคำว่าความสะอาดอะค่ะ มันทำให้สุขภาพจิตดี มันส่งผลนะ เพราะว่าสภาพแวดล้อมที่เราอยู่อะค่ะ มันจะส่งผลมาที่สุขภาพจิต พอเราจัดระเบียบบ้าน จัดระเบียบตู้เสื้อผ้ารวมไปถึงสิ่งแวดล้อมของเรา มันเหมือนเราได้จัดระเบียบความคิด พอเราได้จัดระเบียบความคิดนะคะสมาธิหรือการโฟกัสอะไรมันจะดีขึ้น และมันจะทำให้สุขภาพจิตของเราอะมันดีขึ้นไปด้วย เพราะฉะนั้น hygiene ค่ะสำคัญมาก ซึ่งเอาจริงๆปะในความแบบ high class ความแพงไม่แพงอะตัดสินกันตรงนี้แหละ บางคนเดินมาก็ปกติ แต่บางคนเดินมาคือรู้เลยว่าคนนี้แบบ high class มันมองได้ตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยค่ะ จุดตัดสิน ข้อต่อไปค่ะ คือเรื่องของ personal presentation หรือว่าบุคลิกภาพลักษณ์ คนพวกนี้เขาจะมีแบบตั้งแต่หัวจรดเท้าอะค่ะ เขาจะมีความสง่างามในแบบทุกๆกระเบียดนิ้ว ทุกท่าทาง ทุกการกระทำจะบอกว่าเขาโดนฝึกมาตั้งแต่เด็กก็อาจจะได้นะ เพราะว่าแบบเรื่องมารยาทการเข้าสังคมการคุยบุคลิกอะค่ะ เขาจะมีการจัดวางร่างกายที่มันแบบโอ้โห สวยจังเลยสง่าจังเลย ซึ่งในหนังสือ Body Talk นะคะ เล่มนี้แชทมีอธิบายไว้ละเอียดในระดับหนึ่งอยู่ในนี้นะคะ ในนี้จะเป็นเรื่องของภาษากายทั้งหมดเป็นหนังสือของแชทเองแชทเขียนเองปักตะกร้าไว้ให้แล้วนะคะ ไปกดได้ ในคลิปนี้แหละ ซึ่งอันเนี้ยจะบอกว่าร่างกายของเราอะค่ะ มันตะโกนดังมากกว่าคำพูด เราจะเห็นเลยว่าเฮ้ยคนพวกนี้บางทีอะสมมตินะ คนสองคนเดินมาพร้อมๆกันอะคนนึงก็คือก็ธรรมดาตึ๊ดตึ๊ดเดินผ่านไปเป็นคนธรรมดา อีกคนนึงเดินผ่านนะคะ มันตะโกนคำว่าแพงอยู่ในนั้นอะคือทุกท่วงท่ามาหัวจรดเท้าเขาแบบเขาตะโกนว่าแบบ high class ที่สุด ซึ่งอันเนี้ยเป็นเคล็ดลับมันคือจุดตัดสิน จะบอกว่าภาพลักษณ์บุคลิก personal presentation มันคือจุดตัดสินเลยค่ะ ที่จะทำให้คนข้างนอกอะเขามองเราได้ยังไง ถ้าอยากรู้ก็ ไปอ่านเพิ่ม แล้วก็มีหลายคน inbox เข้ามาถามในเพจเยอะมากว่าเมื่อไหร่คุณแชทจะเปิดคะคอร์สเนี่ย รอก่อนนะคะ <laughs> บอกก่อนกำลังเตรียมตัว แต่ว่าใกล้แล้วปีหน้าเจอกันแน่ๆนะคะอุ๊ยปีนี้คลิปนี้อาจจะได้on air ในปี 2025 เพราะฉะนั้นอาจจะได้เจอตอน 2025 ใครที่สนใจคอร์สนะคะ ก็กดลิงก์ข้างล่างไว้นะคะ แล้วก็ถ้าแชทมีคอร์สมีข่าวอัปเดตก็จะประกาศในช่องทางนั้นแหละ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะอ๋อสืบเนื่องมาจากเรื่องของ body บุคลิกใดๆ พอแบบ body มันจัดวางถูกต้องอะค่ะ มันส่งผลกับความมั่นใจข้างในด้วยนะ แล้วเวลาที่แบบคนเราเดินมาด้วยความแบบสง่ามั่นใจอะค่ะ มันก็จะดูแพงโดยอัตโนมัติเลยจ้ะ แล้วก็อีกหนึ่งนิสัยที่สำคัญมากๆนะคะ คือ self respect เขาจะรู้แบบเขาจะเคารพตัวเองแบบขั้น สุดขั้นสุดที่มันมาจากก้นบึ้งของหัวใจ เขาจะรู้ว่าเขาคู่ควรกับทุกสิ่ง เขาใช้คำว่าเขาคู่ควรนะ ในขณะที่บางคนนะคะจะโดนเลี้ยงดูมาด้วยแบบทำให้เราเป็นคนตัวเล็ก แล้วพอเราเป็นคนตัวเล็กอะเวลาที่เราอยากได้อะไรใหญ่ๆแล้วบางทีเราจะรู้สึกว่าเขาไม่คู่ควร แต่คนที่เขาโดนเลี้ยงมาให้เขาตัวใหญ่ตั้งแต่เด็กอะเขาจะรู้ว่าเขาคู่ควรกับทุกสิ่ง everything อยู่ที่ว่าเขาจะชอบหรือเขาจะไม่ชอบแค่นั้นเอง เขาอยากได้อะไรเขาได้ มันเป็น mindset แบบนี้ค่ะ แล้วพอเขาเคารพตัวเองมากๆอะค่ะ เขาจะเคารพคนอื่นด้วย เขาจะเคารพคนอื่นแบบจริงๆอะเขาจะไม่มาแบบเหมือนในละครที่แบบเหยียดกันนู่นนี่นั่นอะอันเนี้ยฉันไม่เคยเจอนะพูดตรงๆ คือมันคงมีแหละ แต่ด้วยดิฉันอะก็ไม่เคยเจอ ดิฉันเจอแต่คนที่แบบน่ารักเคารพคนอื่น มันเป็นความ nice โดยเนื้อของเขาเลยอะซึ่งฉันเข้าใจได้ พอคนเราอะโดนเลี้ยงมาด้วยความแบบ abundance อุดมสมบูรณ์คู่ควรไปซะทุกอย่าง เขาก็จะรู้สึกว่าเขาไม่ขาดอะไร พอมันไม่มีความขาดเป็นแรง drive อะค่ะ เขาจะไม่ได้รู้สึกว่าเขาต้องแย่งชิงแข่งแย่งอะไร เขาจะมาแบบฉันคู่ควรอยู่แล้ว ฉันได้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นฉันไม่ต้องแข่งแย่ง ฉันไม่ต้องอิจฉาใคร มันจะเป็น mindset ประมาณเนี้ย ซึ่งมันแบบมันดีมากเลยนะ ก็อันเนี้ยสรุปมาให้นะคะ ทั้งนิสัยทั้ง mindset ของคนที่เป็นแบบ high class แล้วก็เป็นนิสัยที่อยากให้ลองเอาไปปรับใช้ด้วย เพราะส่วนตัวแชทเอาทั้งหมดมาปรับใช้ แล้วก็รู้สึกว่าชีวิตดีจังเลย ฉันค่อยๆกลายเป็นคน high class แล้วโดยอัตโนมัติ มันดีจริงๆ เพราะมันเปลี่ยนจากแบบข้างในจริงๆอะค่ะ ยังไงก็ลองเอาไปทำดูนะคะ แล้วก็คอมเมนต์บอกหน่อยว่าชอบนิสัยไหนมากที่สุด แล้วจะเอาอันไหนไปปรับใช้มาคุยกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย